ผมเด็กชายสุกฤษฎ์ แซ่เลี้ยวครับ ตอนนี้อายุ สิบสี่ ปีครับ กำลังศึกษาอยู่มัธยมศึกษาปีที่สอง ปีที่สามครับผม โรงเรียนกับการศึกษามูลนิธิครับ คือปัญหาของผมก็คือเป็นโรคภูมิแพ้อากาศครับ แล้วก็เป็นโรคน้ำเหลืองไม่ดีครับผม คือตอนแรกเนี่ยก็เป็นตั้งแต่เด็กแล้วครับ เป็นตั้งแต่เกิดแล้วครับผมก็ทรมานมากครับผมก็ทุกเช้าเนี่ยก็ไปก่อนจะไปโรงเรียนใช่ไหมครับ ก็น้ำมูกก็ไหลออกมาทุกเช้าเลยครับ แล้วก็จะคันทุกเช้ามากเลยครับ เป็นตั้งแต่เด็กแล้วครับผม คือไปหาหมอแล้วครับ หมอบอกว่าเป็นโรคภูมิแพ้ครับผมก็หมอก็ได้ทำการฉีดวัคซีนแล้วก็ได้ทำการให้ยามากินครับผม แต่สุดท้ายก็เป็นเหมือนเดิมครับผม คือได้รู้จักอมรันต์ตรีผลาเนี่ยก็แม่ชวนมาให้กินนะครับผมก็ลองรับประทานดูครับผม วันแรกที่ผมรับประทานเนี่ยก็คืออาการแย่ลงเลยครับผมก็คือแย่ลงมากครับ คือปวดหัวปวดท้องเนี่ยก็ปวดหัวหมดเลยครับผมก็ไม่ได้ช่วงปีใหม่เนี่ยก็ไม่ได้ไปไหนเลยครับ ก็ปวดหัวก็อยู่ที่บ้านมาห้าวันเลยครับผมคือไม่อยากจะไปไหนจริงๆเลยครับผม หลังจากที่ได้ได้กินอมรันต์ตรีผลานะครับ ก็คืออาการก็เริ่มดีขึ้นนะครับผมก็อาการคันก็เริ่มหายนะครับผมสุดท้ายนะครับขอฝากทุกคนนะครับ ลองรับประทานอมรันต์ตรีผลาดูนะครับ ก็เชื่อเลยนะครับว่าคุณจะต้องหายแน่นอนครับผม